วันนี้เราจะมาทำคลิปน้องแฝดกินยาธาตุเหล็กกันค่ะ อยากชิมเหมือนกันว่าเป็นยังไงชิม กลิ่นไม่ค่อยดีรู้ นี่โอ้ คิวของวาแล้วกับยาธาตุเหล็ก อร่อย สวัสดีค่ะแม่แฟงนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปน้องแฝดกินยาธาตุเหล็กกันค่ะ ซึ่งคุณหมอจะจ่ายจ่ายให้เราตั้งแต่เดือนเจ็ดนะคะหมอคุณหมอแจ้งว่าอยากให้น้องอ่ะกินยาธาตุเหล็กตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่านมแม่เนี่ยธาตุเหล็กอ่ะเริ่มน้อยลงแล้วหลังจากหกเดือน เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินธาตุเหล็กเสริมเข้าไป ถึงแม้ว่าจะกินไข่แดงหมูอะไรแล้วก็ตามหมอว่าเอ่อเด็กจำนวนมากก็ยังขาดธาตุเหล็กอยู่ดี เพราะฉะนั้นนี้เรามาดูว่าน้องแฝดเนี่ยกินยาธาตุเหล็กครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จะทำหน้าหยีขนาดไหนหรือว่าจะอร่อยหรือจะเป็นยังไงเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะพี่วินนี่ เดี๋ยวเราจะกินยากันนะ โอ้ โหน่ากินจริงๆเลยเฮ้ยกินทั้งขวดไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่กินยาแล้วลูกนะ ยา เราไปเตรียมยาให้ เดี๋ยวเราก็ต้องกินยานะ แต่เราต้องกินข้าวก่อนนะ โอเคไหมคะ
โอ้ยอยากกินเหรอลูก
เราเตรียมยากันเลยไหม นี่ ยาที่คุณหมอจ่ายเป็น Eurofer Iron สองจุดห้า ซีซี หลังอาหารนะคะ กินห่างจาก นม ให้ได้มากที่สุด อืมเอาว่ากินแล้วอุจจาระจะเป็นสีดำนะคะ เรามาลองดูว่า โอ้โหแค่สีก็ไม่น่ากินแล้วนะ
ใส่แก้วดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันคว่ำ เดี๋ยวมันคว่ำไง
หมายถึงอะไรนะ
วางใส่แก้วอย่างเงี้ย
วางงี้เหรอ
เออ ดีกว่าไหม
เตรียมไว้ให้ไว้ก่อน
วินกินวินกินเสร็จวินจะวินไปอาบน้ำวางวิน
อ่าก็ได้ทีละคนก็ได้
ภาวะสบประมาทว่ามากเลยค่ะ อยากชิมเหมือนกันว่าเป็นยังไงชิมก่อน อืมไม่แย่ หวานหวาน รสชาติหวานหวานนะ ไม่แย่แต่กลิ่นไม่ค่อยดี กลิ่น กลิ่น กลิ่นมันแรงแรง แล้วทำไงต่อแล้วก็เอาน้ำใส่ไซลิงก็ฉีดใส่ให้พี่วินเหรอ
นอนก่อน
ไปค่ะกิน ไป เออจะเริ่มจากน้องวินก่อน แล้วน้องวินจะกินยายังไงเนี่ย ไม่เคยป้อนยาเหมือนกัน
โอ้นั่งรอแล้วอะ
ยาธาตุเหล็กนะคะลูกไม่ใช่ยา
นี่ยาธาตุเหล็กนะรสชาติจะหวานหวานมาชิมแล้ว
ธาตุเหล็กให้ลูก
กูด โอเคไหมอ๋อนี่มันน้ำหวานชัดๆวินอยากจะกิน
ตอนแปดเดือนต้องกินธาตุเหล็ก
ป้อนยังไงอะพี่นิด ป้อนยังไงอะคะ อ่ะมามามาจับเลยจับ
จับช่วยจับเลย ผ้าด้วยแบบนี้
เอ้
ผ้าอ้อมไหนแล้ว
วินทำได้เหรอมารู้ นี่โอ้วินหิววินหิว
อยากกินวินวินอยากกินวินวินอยากกิน
วินหิวตัววินเปียกหมดแล้วลูกตัวเหนียวจัง โอ้วินหิว วินไม่ไหวไปใจเย็นๆโอ้เสียน้ำตา
โอ้โอ้โอ้
วินอยากจะกินแต่งตัวหล่อเลย
ทำไมอยากกินนะลูก
อ่าชิมก่อน
อืมเก่งจังเลยโอเคนะครับ
อ้าวตัวแวะ
เห็นไหม
โอเคกินได้นะเนี่ยเก่งมาก
อ๋อ โอ้ โอ้เก่งจังเลยโอ้ย
อืม
ไปเลยอืม
อร่อยไหม
เก่งจังเลยลูก อันนี้มันหัวเราะน้อง
อืม
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
ค่อยๆค่อย
อืมเหมือนป้อนยาหมานะพี่นี่นะเมื่อก่อนเราป้อนยาหมาก็ตะแคงข้าง
ๆกับพุงแก้ม
เออพุงแก้มให้ไหลไป อร่อยไหมคะ อันนี้ว่าเป็น
อืม
วิวมันใช้ได้เลยนะ
เก่งมากเล
เหมือนน้ำหวานอ่ะ
ย
ไม่กลัวหลอด
เก่งมากเลยกินตั้งแต่เล็กเลย
โอ้ยมันจะกระดิกตรงที่ใช้ได้นะ
เด็กๆไงตอนเดือนหนึ่งก็ใช้
เออ
ไซลิง
โอ้ย รสชาติเป็นไงลูก
เออกินเอาดูดน้
เก่ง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 ดื่มน้ำ
เก่งมากวินวิน
โอ้โห มันอร่อยจริงๆเลยขนมเนี่ย
ำอืม นิดนึงนิดนึง
เริ่มหมดแล้วลูก
โอ้โหตั้งหลอดนึงเลยนะเนี่ย
อืม
เอาน้ำใส่น้ำไป
กินน้ำเลยคะ
ใส่น้ำ
โอเค น้ำเปล่าน้ำเปล่าจุ้ยจุ้ย
จะไม่กินตรงน้ำเปล่านี่แหละ
จุ้ย อืมจุ้ย จุ้ย อืม จุ้ยจุ้ย
หลอดหนึ่งของเจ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 กินข้าวไม่เสร็จเลยเจตื่นสายใช่ไหม
โอเคไหม หมดแล้วนะกินน้ำน้ำน้ำ
โอเคเดี๋ยวไปกินน้ำข้างนอกก็ได้
อืมโอเค
เย
เย้้ เก่งจังเลย เก่งจังเลยยาอยู่นี่หมดเลย
อือหือ
เก่งจังเลยนะโอ้มันจะกระดือยิ่งเลยมาม่าเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วกินอาทิตย์ละสองครั้งเหรอคะแม่เลย
อ๋อ
อาทิตย์ละสองครั้ง
อะไร
อาทิตย์ละครั้งก็ยังได้
เก่ง
ว้าวว้า
อาทิตย์ละครั้งก็
ว
อืมอาทิตย์ละครั้งก็พอเพราะว่าเพิ่งเริ่ม
พอ อร่อยไหมลูกเอาอีกไหมเอาอีกไหมชอบไหม เอาอีกไหม วิว่าไม่โอเค
ต่อไปตาเรา
โอเคไปพอแล้ว เสร็จแล้ เย้ไปไปกินน้ำกับตัวเองเนาะไปกินน้ำกับตัวเอง
หรอตัวเบลเลอร์
แปดโลครึ่งแล้วค่ะ
โอ้ยเรียกว่ามะ
แปดห้าแปด
มามามา
ไหนวาวา วาวากินไซลิงเก่งมาจำได้ตอนเกิด โอ้ว่าข้าวไม่ถึงไหนเลยลูก
มามาเอาจัดการ
มาป้อนต่อให้ ไปกินข้าวกันนะคะ กินข้าวกันนะคะคนช่วย คนช่วยอ่าคนช่วย คนช่วยกินข้าวนะคะ วันนี้ข้าวเป็นไงบ้างคะ วันนี้มีข้าวมีผัก
เป็นไงคะลูกเป็นไงคะคนเก่ง
แล้วก็มีน้ำมันมะกอก
โอเค
หมูค่ะ เนื้อหมู เราก็จะได้ธาตุเหล็กจากเนื้อหมูนะคะ อืมระหว่างนี้เราก็ให้น้องวากินข้าวเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดู น้องวากินยาธาตุเหล็กกันอีกรอบนึงค่ะ วาจะมา
คิวต่อไป
อ้าวคิวของวาแล้วกับยาธาตุเหล็กอันนี้อยากกินมันน่าจะอร่อยนะมามา
คิวเขียว
แล้วน้องกินได้แล้ว
เออเจ๊เจ๊เอ้ยน้องมันเร็วเลยให้ให้ให้กินนี้น้องกิน
ว้า มันเป็นน้ำเชื่อมมาม่าชิมแล้วเมื่อกี้ เราต้องหันมาดูมาก่อนมันเป็น
เราว่าชอบกินน้ำน้ำอยู่แล้วนี่ลูก
มันเป็นน้ำเชื่อม
ติดตรงไหนอ่ะ
ใช่ อะไรนะลองชิมก่อน
เคนว่าเราอีติดตรงไหนเนี่ย
เป็นไง อร่อยไหมคะโอ้
ดึงดึงดึง
อร่อย อร่อย
โอ้ยเอ้ย
นี่เป็นร้อย
อืม ไม่น่าเลยอ่ะ ได้ยินเหมือนข้าวขย้อนเลยอ่ะ ไม่น่าแล้วแหละ
อุ้ย ข้าวออกมา
ต้องเดี๋ยวทำไงไม่กินแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็น
กินอะไรดีอะกินน้ำดีกว่า
เดี๋ยวมันจะกินพร้อมกันไม่ได้
จริงๆมันกิน
ใกล้กันเกินไป
เหรอ
สำหรับวา
อืมทำไงดีอะกินน้ำลูกน้ำน้ำ
กินน้ำก่อนลูก
วางวาง วางไม่เหมาะกับการกินอะไรเลยตั้งแต่ไม่กิน
ไปอาบน้ำค่อยมากินก็ได้
เออนะนะนะกินน้ำดีกว่ากินน้ำเปล่าๆกินน้ำเปล่าๆ
เสียดาย
ป้อน
ยาเหรอ
ยาออกมา
ข้าวออกมาเลย
ข้าวออกมานิดนึงเนี่ยตาม
ลอยลอยอยู่ไหม ยังไม่ทดลอง
อืม อ๋อกินน้ำก่อนนะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วก็กินยาด้วยนะ
ไปงั้นไปอาบน้ำกันก่อนเนาะ
โอเคงั้นเราไปอาบน้ำคุย อ่าก็จบแล้วนะคะกับภารกิจวันนี้นะคะก็ อย่างที่เห็นกันไปคือผลปรากฏว่า success หนึ่งคนและ fail หนึ่งคนค่ะ ซึ่งก็ สำหรับน้องวาวานะคะก็คือก็คือยังอาจจะยังแบบเพิ่งกินข้าวเสร็จอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้แบบยังกินยาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของน้องวินก็คือน้องวินเป็นคนกินง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกินง่ายนอนง่ายเพราะฉะนั้นยาธาตุเหล็กก็คือสบายๆนะคะไม่มีอะไรเลยก็ยังไงฝาก คุณแม่นะคะ แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว่าบ้านไหนกินยาธาตุเหล็กเป็นยังไงกันบ้าง ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะทำภารกิจอะไรกับสองจิ๋วสำหรับวันนี้ CheewaCheewin Channel นะคะ ก็ต้องไปแล้ว ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเรามาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงกับน้องแฝดนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย